เดี๋ยวแล้วว่ามองมองทำไม มองมองทำไม
มายกเองเหนื่อยแล้ว
ตกใจอะไรหรือเปล่า พี่เสือดูคลิปนั้นไหมแบบ
มายกเองแล้วมากินเองแล้วเหนื่อยแล้วไม่อยากไปส่งแล้ว
เสือ ดูคลิปนั้นไหมที่เขาบอกว่าเมื่อเราอยากระบายแล้วไม่มีใคร
สวัสดีค่ะ
ไม่มีไม่สามารถที่ระบายกับคนได้ แล้วก็มานั่งระบายแล้วก็
แต่ตอนนี้บุญรอดกลัวเปรี้ยวแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้บุญรอดกลัวแล้วยืนดู
โอ้มดแดง
บอก บอกผู้หญิงคนนี้มาแปลกๆเว้ย
ฝาก แล้วจ้าเอาออกก่อนเด้อผลไม้
มองใหญ่เลยรอย่าเหรอลูก หิวแรงหรือเปล่าเนี่ยไหนดูซิในรางมีหญ้าอยู่แค่ไหน เมื่อเช้าเห็นสวเขาเกี่ยวให้อยู่นะ อ๋อกินเกือบหมดแล้วเนี่ยมันเหลือแต่แกนมาแล้ว
เราจะแก้
กลับมาแล้วไปเกี่ยวหญ้ามาลูก อ่านี่ อันนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟที่เราเพิ่งจ้างมาใหม่นะเนี่ยรู้เปล่า เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กเสิร์ฟประจำ โรงนา มีหญ้าอ่อนๆสวยๆแล้วก็ยังมีกระถินด้วยนะเก็บกระถินมางามๆกรอบๆแค่หมดเลย
เทหมดเลยเหรอ
ฝนก็ตกทั้งวันเลยโอ้ย อันนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฮะพงสุดา
ไม่ใช่อันนั้นเอาไปไหว้ปู่ เอาไปไหว้ปู่จ้า
อืม โอ้บุญรอดรีบกินกระถินเลยย่า พออยู่เนี่ยแม่แย่งกินกระถินตลอด <laughs> ต้นที่อยู่ข้างบ้านลุงอ่ะกินไม่เคยทันแม่ไงวันนี้เขาก็เลยกินแต่กระถินนะฮะ ว้าวถูกใจบุญรอดมากเลยกระถินอ่อนๆกรอบๆ
เอาแบ่งไป
กินให้หมดเลยนะ ห้ามเหลือก้านเลยนะ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆเด้อเนี่ย
เออเออ
เอาแบ่งไป
อ่ะตอนนี้นะฮะ
ได้ไปมัน
โดนมดแดงกัด
มันแบ่งพันมันออกมาเยอะ
อ่ะ อ่ะเจ้ากระถิ่นมากิน โอ้มดกัด เออ
เอาก็ถอยออกมาไหม <laughs> พอได้
แม่มัน <laughs> มันก็มีอยู่ตรงนู้น
มันอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่ตรงนั้นแหละ
อ้าวเราไม่ใช่ตรงนี้บ่
นะ แต่เขายืนอยู่ตรงนั้น ก็เนี่ยนี่ ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ดูดิกินกระถินอย่างเดียวเลยอ่ะ เจอกระถินขอกินกระถินก่อน
อืมขอกินกระถินกระถินนี่คือเขาชอบมากเนาะ
อืมเป็นเหมือนวิตามินนะเนาะ
อ่ามัน
เป็นแคลเซียมบำรุงอย่างดี
อ่ากินเด้อหามาให้แล้ว เดี๋ยวหามาใหม่อีก คิดลงบนเลยพี่เจ้
เดี๋ยวตอนเย็นจะไปซื้อแกลบไปติดต่อโรงสีไว้แล้วใช่ไหมย่า
ใช่ บอกว่าให้เอาถ้าฝนไม่ตกแรงนะนี่ถ้าฝนตกแรงก็ไม่ได้ไป
ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ไปยังพอมีอยู่ยังพอหนาอยู่ไม่เป็นไร
มันยังหนาวอยู่ยังอันนี้อยู่
แต่ถ้าฝนหยุดตกเบาๆหน่อยช่วงเย็นก็จะไปซื้อมา
ไปซื้อมาแล้วก็ไปเอาหญ้ามาให้มันอีก
อ่าแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้ามาอีก ดูแลยิ่งกว่า
ใส่ในหิน
ไข่ในหิน <laughs> ยิ่งกว่าลูกในไส้ยิ่งกว่าไข่ในหิน
ใช่
ของแซ่บของแซ่บของโปรด
เราจะไปต่อจากกับอะไรเราก็จะเกี่ยวหญ้าต่อ ไป คนรู้สึกว่าแรงเข้าแรงเข้าแล้ว
ไป ไปแล้วนะกินกันให้แซ่บๆเด้อ เกิดอะไรขึ้นที่ครัวกลางนะฮะ
แรกไม่เหนียว ฟูขึ้นมา
ไม่ได้ใช้เตาแก๊สในการทำอาหารนะฮะใช้เตาฟืนนะฮะตอนนี้นะโอ้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาล
มันหน้าหนาวเลย ฝนมันตกแค่คุยอะไรดีเลย
นะแล้วก็ได้นั่งผิงไฟอยู่ใกล้ๆ เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะฮะในยามที่พายุบัวลอยมานะฮะ
บัวลอย อ่าตอนนี้นะคะไฟลุกโชติช่วง
ประเด็นคือตอนนี้ไหม้แล้วนะฮะ
โชติช่วงชัชวาล เอาเสือช่วยหน่อย
ป๊อดนะฮะฟืนจากต้นประดู่หักร่วงลงมานะครับ
แล้วก็เลยนำมาเป็น
ติดไฟได้ดีมาก ส่วนอันนี้ก็นะอินทิรา เขาผัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผัด เส้น บะหมี่นะฮะ ใส่ไข่ใส่กุ้งนะคุณผู้ชม
เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรวะมาม่า
อ๋อเส้นมาม่า บะหมี่แห้ง นี่ก็กำลังจะเจียวไข่นะฮะใส่เครื่องปรุงไปแล้วแปดสิบอย่างนะครับ
น่าจะเค็มนิดหน่อย
มา
นิดหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลากินเราก็ต้อง ปาดเหมือนเดิม
อมน้ำมันจัง
ผัดมาม่าเลยเนี่ย
ฮะ
กินผัดมาม่า
กิน
มาม่าก็กิน
มาม่าก็กิน
ใช่ ส่งจนไหวแล้วเนี่ย ใช่จริง เอ๊ะก็เห็นเก้าอี้อยู่ที่ไหนวะอู้อยู่ตรงนู้นน่ะสีฟ้า
ใส่บนนี้ก็ได้เนาะ
ต้องใส่น้ำมันเพิ่ม อีก น้อยเกินมันไม่คลุก
ไม่ปลาไอ้นี่ทอดแล้วคนอื่นมาทอดซ้ำไม่ได้นะต้องทิ้งเลยนะ
อืม
เพราะมันมีงา
งามันจะลอยละล่อง
เออ เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณน้อยลีนะฮะอาหารทะเลแช่แข็งใส่ไว้ในตู้นะฮะ หิวเมื่อไรก็แวะมา
อ้าวแล้วพี่ได้ฝนไม่ได้โต๊ะฝนมาถ่ายนะ เออมันไหม้อ่ะพี่เสือ
มันไม่แล้วไฟมันร้อน
มันไหม้เร็วเลย
ยกออกเลย พอแล้ว
ไม่สุกเลยนะ
ยกออกก่อนมันน้ำมันมันร้อนอยู่แล้ว
ไม่ไหม้หรอกเปรี้ยวถ้าอยู่แต่บนฝนไม่ตกแห้งนะ ต้องมาตกทำเลย
เร็วกว่านี้อีกคลุกไปคลุกมาเร็วเร็วเร็วยังช้าอยู่ยังช้าอยู่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บจุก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 คลุกคลิกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก
มาถ่ายให้เป็นคุก
เสือมาทำเถอะ
เออไปทำไปเออ
โอ้
โอ้ย
ย
ไป
ไหม้แล้วเสือเอาเร็ว
เร็ว
ไหม้แล้ว
แล้ว
พอ พอแล้วพอแล้วเอาออกจากน้ำมันพอ
เอ้ย
ก็เอาออกจากเตาแล้วนี่ไง
เออ
เออเอาขึ้นมาเอามาเอา
เออ
เออ สงสัยจะเป็นอาหารไอ้หลงและตัวดำๆนะ
ไอ้ลงบอกเสร็จกูแน่ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะมันเพราะว่ามัน
ก็บอกแล้วมันใช่มันใช่